พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนาท่านใดใครที่รู้ตัวว่าอยู่ในกลุ่มตกหล่นยังไม่ได้รับเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาทไม่เกินครัวเรือนละสิบไร่หรือไม่เกินครัวเรือนละ หนึ่งหมื่น บาทในรอบที่ผ่านมาใครที่ยังไม่ได้เงินนะครับรู้ตัวว่าอยู่ในกลุ่มนี้ในกลุ่มตกหล่นให้ฟังคลิปนี้ด่วนเลยนะครับ เพื่อให้ท่านผู้ชมรับชมและรับฟังเข้าใจได้ง่ายขึ้นเดี๋ยวเราไปรับชมและรับฟังคุณอนุวัตจัดให้อธิบายเพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากคุณอนุวัตจัดให้ขอบคุณครับ
แม่ๆหลายคนบอกกลุ้มใจร้อนใจเลย เงินค่าเก็บเกี่ยวไร่ละพันคนอื่นได้แล้วทำไมแม่ยังไม่ได้เพื่อนได้ใช้ตังค์แล้วฉันยังไม่ได้ใช้ตังค์เลยแล้วทางธกสเนี่ยจะยังโอนให้อยู่หรือเปล่าค่าเก็บเกี่ยวไร่ละพันพี่น้องชาวนาคุณอนุวัตจัดให้จัดให้หน่อยได้ไหมอ้าวอนุวัตจัดให้ไปหาคำตอบมาให้โทรหาทางผู้บริหารธกสเรียบร้อยแล้วนะครับดูสรุปภาพรวมก่อนนะแม่นะห้าวันที่ผ่านมาเนี่ยที่เขาโอนเงินค่าเก็บเกี่ยวไร่ละพันรอบแรกสิบหกถึงยี่สิบธันวาคมเนี่ยที่ผ่านมาจริงๆตัวเลขก้อนกลมๆนะทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ สี่จุดหกหนึ่ง ล้านครัวเรือนที่เขาจะต้องโอนค่าเก็บเกี่ยวให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนาเนี่ยทั้งหมดถูกไหมฮะปรากฏว่าห้าวันที่ผ่านมาที่โอนรอบแรกเนี่ยมันโอนไปได้เพียงแค่ สี่จุดหนึ่ง ล้านครัวเรือนเท่านั้นเหลือ สี่แสน ครัวเรือนที่ยังไม่ได้โอนผมใช้คำว่า สี่แสน ครัวเรือนที่ยังไม่ได้โอนนั่นหมายความว่าเขายังคงโอนให้คำตอบต่อไป จะโอนให้แม่เมื่อไหร่ เขาธกสเนี่ยเดี๋ยวจะมีการโอนให้หากมีการตรวจสอบคุณสมบัติตรวจสอบรายละเอียดเสร็จแล้วนะจะโอนให้ต่อเนื่องในทุกๆเดือน ทุกวันอังคารสัปดาห์ที่สองและสัปดาห์ที่สี่ของทุกๆเดือนโอนไปเรื่อยๆตรวจสอบแล้วโอนไปเรื่อยๆโอนไปเรื่อยๆจนถึงสามกันยายนปีหกแปดคือปีหน้ายังโอนต่อไปให้เรื่อยๆนะครับมิฉะนั้นสบายใจได้ว่ากรมส่งเสริมกับธกสตรวจสอบข้อมูลเสร็จสับปั๊บก็ยังมีการเก็บตกเก็บตกเก็บตกรอบอื่นๆให้เดือนละสองครั้งมิฉะนั้นแล้วไปตรวจสอบกันหน่อย แล้วทีนี้ ตรวจสอบกันหรือยังว่ามันถูกต้องหรือเปล่าปัญหาหลักๆที่ธกสฝากแจ้งแล้วอยากให้พี่น้องเกษตรกรไปแก้ไขฟังดีๆอาจจะเป็นคุณนะทำไมเพื่อนได้ฉันไม่ได้อย่างนี้ครับ พี่น้องเกษตรกรหลายคนไปเช็คข้อมูลแล้วเฮ้ยเงินฉันได้นี่เช็คข้อมูลเนาะ จากกรมส่งเสริมแล้วว่าได้ไร่ละพันเนี่ยปรากฏว่าเอ๊ะทำไม ในบัญชีฉันเงินไม่เข้าเลยปัญหาหลักจะมีอยู่ประมาณสัก สามพัน กว่าบัญชีที่บัญชีปิดไปแล้วครับธนาคารธกสของคุณบัญชีไม่เดินใช้อย่างนี้ละกันพ่อแม่บางคนเนี่ยเปิดบัญชีเอามาเพื่อจะรับเงินก้อนต่างๆจากรัฐอย่างเดียวรับเสร็จถอนหมดบัญชีไม่มีการถอนออกถอนเข้าเป็นระยะเวลายาวนานบัญชีเนี่ยจะถูกปิดมิฉะนั้นแล้วเนี่ยธกสบอกก้อนเนี้ยมันจะมีอยู่ประมาณสัก สามพัน กว่าบัญชี ต้องไปธกสเพื่อดำเนินการเปิดบัญชีใหม่นะแม่นะมิฉะนั้นแล้วแม่ต้องไปเปิดบัญชีกับธกสนะครับกลุ่มต่อไปก็คือกลุ่มที่บอกว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลอ้าวกลุ่มต่อไปที่อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลก็เป็นหน้าที่ของกรมส่งเสริมที่พ่อแม่เนี่ยไปขึ้นทะเบียนเอาไว้เนี่ยเขากำลังตรวจสอบข้อมูลถ้าเขาตรวจสอบข้อมูลเสร็จสับปั๊บเขาจะส่งข้อมูลไปให้ธกสและธกสก็จะโอนให้เดือนละอ่ะรอบละใช้คำรอบแล้วกันนะหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนเนี่ยโอนให้สองรอบคือสัปดาห์ที่สองและสัปดาห์ที่สี่ทุกวันอังคารแม่ก็คอยเช็คแล้วกันนะว่าของเราเนี่ยตรวจสอบข้อมูลตรวจสอบข้อมูลเป็นยังไงได้หรือยังก็ไปเช็คนะแม่นะอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่เขาบอกว่าเงินได้ไม่ตรงเฮ้ยฉันไปขึ้นทะเบียนไว้สมมุติฉันขึ้นทะเบียนไว้เนี่ยประมาณสักสิบไร่ฉันน่าจะได้หมื่นหนึ่งก็คือไร่ละพันแต่ทำไมทำไมเงินมันเข้าแค่ประมาณ หกพัน เจ็ดพัน แล้วเงินที่เหลือมันหายไปไหนหลายคนทักเข้ามาเยอะมากแบบเนี้ยว่าเงินหายไปไหนวิธีการแก้ไขคือคุณต้องกลับไปที่ต้นทางไปที่กรมส่งเสริมซิว่าเราขึ้นทะเบียนถูกต้องครบหรือเปล่าเพราะคุณพ่อคุณแม่ที่เป็นชาวนาหลายคนคือทำนาหลายแปลงเข้าใจใช่ไหมครับทำนาหลายแปลงและบางทีเนี่ยบางแปลงเนี่ยอาจจะตรวจสอบแล้วกรมส่งเสริมก็เลยส่งข้อมูลเนี่ยไปให้ธกสธกสก็เลยให้เฉพาะแปลงแรกมาก่อนแต่อีแปลงที่สองเนี่ยมันยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบมิฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยยังไม่ให้อันนี้คือประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองก็คือว่าขึ้นผิดแปลงหรือเปล่าจำนวนแปลงถูกไหมต้องไปเช็คที่กรมส่งเสริมอีกทีนะแล้วกรมส่งเสริมก็จะตรวจสอบพอตรวจสอบเสร็จเรื่องก็จะส่งมาที่ธกสมิฉะนั้นแล้วอ้าวใครที่ได้เงินใหม่ครบอะไรยังไงกลับไปย้อนดูที่กรมส่งเสริมว่าเราขึ้นทะเบียนเกษตรกรเนี่ยถูกหรือเปล่าและกลุ่มสุดท้ายก็คือที่สอบถามผมเข้ามาเยอะเลยคุณอนุวัฒน์ลืมลืมในการขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมฉันจะไปขึ้นใหม่ย้อนหลังได้ไหมไม่ได้ครับต้องขึ้นก่อนรายชื่อต้องมาก่อนนะครับต้องไปขึ้นก่อนมิฉะนั้นใครที่ลืมลงใครที่ไม่ได้ลงไม่ได้ครับอ่ะมิฉะนั้นแล้วสบายใจนะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องเกษตรกรนะหายเครียดระดับหนึ่งธกสยืนยันมาแล้วว่ายังมีถึง สี่แสน กว่าครัวเรือนที่ยังไม่ได้โอนพอยังไม่ได้โอนเพราะเหมือนที่ผมบอกย้อนกลับไปดูต้นคลิปว่าปัญหาหลักๆมันเกิดจากอะไรอยู่ระหว่างการตรวจสอบ ก็เลยโอนไม่ได้แต่โอนแน่นอนนะครับทุกเดือนครับเดือนละสองครั้งวันอังคารที่สัปดาห์ที่สองและวันอังคารสัปดาห์ที่สี่โอเคนะแม่นะสบายใจนะขอบคุณครับ